เอาพี่น้องครับมาพ่อไอติมหมอลำครับพี่น้องครับอ้าวสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ ขายอยู่ไสนี่คุณลุง
ขายอยู่ราศีนะครับ
อ๋อราศีเขาบอกไปเรื่อยๆในราศีบอกไปบ้านใดเนี่ย
ครับ ผมอยู่บันดูครับ
อ๋ออยู่บันดูบ่
บันดู
เขาออกยังมือเช้าออกจากบันดูมาเลยบ่
ครับขายมาเรื่อยๆ
ออกจากบันดูเขามาราศีสไลไปไสต่อบ้านเนี่ย
กะเมดอยู่ที่ตลาดนะครับ
อ๋อเหมือนในตลาดราศีเฮาบ่
ครับ มื้อนี้ก็เหมือนแล้วครับ
ไอไอศครีมเฮ็ดเองบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดเองครับ
โอ้เฮ็ดเองเลยบ่
ครับ
โอ้เฮ็ดอยู่บันดูนี่บ่ครับ
ดูครับมีงาน
เฮาขายไปเฮาก็เปิดหมอลำไปนำบ่ครับ
ครับผม
โอ้
ติดต่อได้ครับ
เขาทาด้วยครับพี่น้องครับมาพ่อคุณลุงเพิ่นอยู่ปั๊มปตทราศีสไลเอาเอาเอาให้ผมอันนึง
ขอบคุณแล้วนี่หัวหน้าขอบคุณครับ
อ่าเอาอีหยังก็ครับนั่นอันอันแบบโค้นๆนั่นเด้อฮะ
ไอติมมันเหมือนเลยครับ
เอาไอติมหมดแล้วบ่
ขายเหมือนเลยครับมื้อนี้เหมือนเหมือนตะเวน
โอ้ยเลยบ่ได้กินเลยเบิดไว้เนาะครับเนาะออกมาจากโมงคือเบิดแล้ว
ออกสามโมงเช้าครับ
เก้าโมงเช้า
สามโมงเออ
ตอน เออสามโมงเช้าคือเก้านาฬิกายามมื้อเช้า
ครับผม
ตอนนี้มันเพิ่งเที่ยงได้หมดแล้วบ่
ครับเหมือนแล้วครับ
อ่าใส่เอาถังใหญ่ปานไหนมาเปิดให้ผมเบิ่งเบิ่งถังมาขาย
สองถังครับมือละสองถังมือละสองซอง
มือละสองถังใหญ่ๆยังสี่เลยบ่เนี่ย
ครับครับสองซองเลยครับ
โอ
เต็มเลยค้รับ
พี่น้อง ผู้ใดพ่อคุณลุงเพิ่นก็อุดหนุนคุณลุงเพิ่นนะครับนี่ไลอ้อนไอศครีมกะทิสด
ขอบคุณครับ
อันเฮ็ดอยู่บันดูเลยบ่ครับ
ครับอยู่ในบันดูเลยครับ
โอ้คือจะไปเรียนรู้การเฮ็ดไอติมมาแต่ไสล่ะครับเนี่ย
ครับ ขายมา ประมาณ สี่สิบปีแล้วครับ
สี่สิบปีบ่ครับที่แรกนี่ไปขายอยู่ไสก่อนที่แรก
ขายอยู่ในราศีนี่แหละครับมามารับจ้างเพิ่น
มารับจ้างบัดจังไหนคือเฮ็ดเป็นครับบัดเนี่ย
กับ กับเบิ้งสูตรเฮียนสูตรเออเบิ้งน้ำเพิ่น
เอาเบิ่งน้ำเพิ่นเฮารับจ้างเพิ่นเฮาก็เบิ่งน้ำเพิ่นเรียนรู้น้ำเพิ่น
ครับก็เฮียนสูตรไปเรื่อยๆ
บาดนี้ก็เลยลาออกจากเพิ่นมาผลิตเองเฮ็ดเองเลย
ครับครับ
เฮ็ดอยู่บันดูนี่บ่ครับ
ดูครับ
บันดูตำบลดูอำเภอราศีสไลเฮานี่บ่
ครับผม
ปัจจุบันนี่ก็เลยออกขายเองเลยเนาะครับเนาะมีลำ
ขายเอง
มีลำโพงติดตั้งเป็นฟังหมอลำไปนำทางเลยม่วนๆ
ครับครับ
คนมาซื้อไอติมเพิ่นว่าม่วนบ่เพิ่นว่า
มวนก็บอกว่าเพิ่นมักฟัง
<laughs> เออเพิ่นมาฟังหมอลำกินไอติมพร้อมเนาะครับเนาะ
น้อยน้อยสิพ่อคนบ่มวน
เออเอาพี่น้องครับนี่แหละคุณลุงเพิ่นอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับมีงานจะติดต่อได้ครับผมสวัสดีครับ